สวัสดีครับวันนี้มีรถมานำเสนออีก2คันครับ ขายแยกเป็นอะไหล่นะครับผมยกคันก็ได้ครับ ก็ ลองเข้ามาดูนะครับผม คันนี้จะมีรถเข้ามาใหม่อีก1คันเป็น KUBOTA L2002 ครับ ตัวนี้เพลาเดียวเครื่องดีครับตัวนี้เครื่องดีจัดเลย แล้วก็อีกคันจะเป็น L240 ครับคันนู้น ก็ยกคันได้เหมือนกัน เดี๋ยวบอกราคายกคันกันเลยอันนี้เอา 45,000 ครับยกคัน 45,000 คันนู้น 35,000 ยกคันนะนี่ราคายกคันถ้าแยกก็เครื่องยนต์ ตัวละ 20,000 ครับเครื่องยนต์คันนู้นก็ 20,000 คันนี้ก็ 20,000 ครับ ก็ล้อคันนี้จะเป็นล้อหลังจะเป็น 9.5 24 นี่เดี๋ยวเรามาดูล้อกัน ครับ 9.5 24 ตัวนี้คู่นี้เอา 7,500 ครับ ยางสวยๆอย่างนี้เลย กระทะสวยยางสวยครับนี่ 7,500 ครับ คู่นี้เอา 7,500 นะใครที่หาอยู่นะลองวิ่งมาดูครับ 7,500 ล้อหน้า 2,500 ครับล้อหน้า คู่ละ 2,500 เวท 1,000 ครับ เวทหน้า 1,000 ครับ 1,000 บาท เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่านี่ รถไม่ต้อง เผาหัวเลยมีกุญแจติดเลยนี่ นะเลขไมล์ขึ้นอยู่ครับ นี่ เครื่องเทพ ไมล์ยังขึ้นอยู่นะ เนี่ยไมล์ยังขึ้นอยู่เลยครับเดี๋ยวลองเร่งให้ดูได้เนี่ย นี่ไมล์ขึ้นอยู่ไฟเลี้ยวยังติดอยู่เลยอ่ะนี่ ไฟเลี้ยวยังติดเลยรถเดิมๆ นี่ครับไฟเลี้ยวยังติดอยู่เลย ไฟเลี้ยวติด นี่นะไฟเลี้ยวติด ระบบหางปกติเลยนี่ อันนี้วางอยู่นะ ระบบหางขึ้นลงปกติยังไว นี่ครับขึ้นไวลงไว นี่ ปั๊มใช้ได้หางไฮดรอลิกใช้ได้ปกติครับ อันนี้ นี่ เดี๋ยวดูเครื่องกันนี่เครื่องไม่มีไอเลยนี่ เดี๋ยวมาดูเครื่องเลย เครื่องเทพอีกหนึ่งตัว นี่ครับ เครื่องไม่ไอแน่นอนครับ ขี่ให้ร้อนก็ไม่ไอ เครื่องเทพเลยตัวนี้ ดูน้ำ นี่ครับ น้ำนิ่งปกติครับ น้ำวนนี่ปกตินิ่งปกติ ดูท่อครับ ท่อเสียงโคตรเพราะ เบียร์ มาลองเบิ้ลรถเบิ้ลให้เราฟังหน่อย กดคันเร่งอ่ะนี่กดคันเร่งเงี้ย เนี่ยกดคันเร่งเนี่ย นี่ฟังเสียงท่อครับท่อโคตรเพราะ เหยียบสุดๆเลย เหยียบโคตรโป๊ดเลย นี่ท่ออย่างเพราะ ท่อยังเพาะ ท่อ1,000ครับท่อใบละ1,000นมๆอย่างนี้เลย ตัวนี้คานหน้า 3,500ไว้เอา 2,500 พอคานหน้ามีดามมาแล้ว เอา 2,500 พอ หม้อน้ำนะหม้อน้ำปกติเลยหม้อน้ำไม่รั่วไม่อะไรเลย หม้อน้ำรั่ว 2,500 ครับ หม้อน้ำ 2,500 นะ อันนี้เครื่องยนต์ 20,000 เดี๋ยวบอกไปก่อนฝาให้ 8,500 ครับ ฝาให้ 8,500 พวงมาลัยก็นิดหน่อยครับพวงมาลัยนิดหน่อยตัวนี้ 4,500 ครับพวงมาลัย 4,500 นะต้องการชิ้นไหนก็ ลองเข้ามาดูรถครับ มาเลือกดูครับจะเอาชิ้นไหนก็ลองเข้ามาครับที่บ้านเขาสามยอด อำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรีครับเบอร์โทรติดต่อผมก็ 0814936871 แล้วก็ 0630233690 ครับเป็นเบอร์ไลน์ทั้ง2เบอร์เลย นะครับจะเข้ามาดูรถก็ลองเข้ามาดูครับ ยกคัน 45,000 แยกอะไรก็ตามที่ผมบอกเลย นะเราแยก คันนี้เราก็แยกครับ40เดี๋ยวดับคันนี้ก่อน เดี๋ยวไปดู40ติดกันบ้าง240 240เดี๋ยวตัดเลยดีกว่า เดี๋ยวคาเกียร์เปล่าดูก่อน240นี่อันนี้ไม่ได้เผาหัวนะ ถ้าเผาหัวจะติดง่ายกว่านี้ครับนี่240เป็นเครื่องยนต์2สูบครับ เครื่องยนต์เดิมเลยรถไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรตามสภาพเลยครับ ตัวนี้เครื่อง20,000นะเครื่องดีครับนี่เครื่อง โชว์เลยครับ เครื่อง20,000หม้อน้ำ2,000ครับ ล้อหน้า2,500ครับคันนี้240ถ้ายกคัน 35,000ครับ ถ้ายกคัน 35,000นะคันนี้ นี่เดินเบานิ่งๆปกติเลยครับ รถใช้งานได้ปกตินะ240นี่จะมีคันเกียร์จะหลวมๆหน่อย นี่ครับ เกียร์มันจะค้อนๆหน่อยอันนี้เราขายตามสภาพ แล้วเราก็แยกอะไรครับ ถ้ารับสภาพได้ก็ ลองมาดูครับ รถใช้งานได้เพราะเมื่อเช้าผมขี่ไปไล่มาอยู่ครับนี่ยังเปื้อนๆอยู่เลย นี่240ก็ลองเข้ามาดูครับยกคันแยกอะไรได้หมดครับ ฝากด้วยนะครับผม บ้านเขาสามยอดอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับมาดูได้เลยฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ